สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึง ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อหยึงกับฝัน ฝันว่าเอาผีออกป่า เอาผีออกป่า คนกับไปหลายหลาย ไปเปิดฝาโลง เปิดฝาโลง เห็นตัวเลขสองโตว สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อหยึงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่หยึงนี่เพิ่นฝันดีครับฝันว่าจังไดคุณพ่อเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับคุณพ่อ
พันว่าไปเอาผีออกป่า
ไปเอาผีออกป่า
งาน
โอ้ยไปเอาผีออกป่าแนวใดคุณพ่อหยึง
อ๋อนั่นนั่น คนไทยเขาเอิ้นศพ เอาศพไปเผาอะนะ
เอาศพไปเผาคนตายไปเผาขึ้นเทิงเมรุ
งาน งาน
โอ้ครับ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 
อืม
บ้านพ่อหยึงเอิ้นผีออกป่าบ่
เอิ้นผีออกป่า
โอ้ครับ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  เป็นจั่งใดต่อครับเรื่องราวมันเป็นแนวใดเว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณพ่อหยึง
โอ้เพิ่นก็ คนก็แห่แหนไปเสี้ยวล่ะแต่บัดนี้ก็ ไปเปิดฝาโลงเอาน้ำบักพร้าวเอาหยังล้างให้ครูบาล้างหน้านะ
โอ้ครับครับตามประเพณีเนาะ
อืม เออ
ครับผม
ก็ ญาติพี่น้องก็มาล้างหน้าล้างหยังนะก็เบิ่งเลขในฝาโลงกันแซวๆนะ
ครับในความฝันนั่นบ่
อืม ในความผัน
รู้จักหน้าบ่คุณพ่อผู้ใดตาย
โม คนว่าจักมันคนทางไหนคนว่านะในความในความผันเนาะ
แน่ บัดได้ไปงานศพอยู่บ่รู้จักกัน
ไป ไปงานศพ
โอ้ยแนวใดเนาะบาดนี้ครับ
<laughs>
เอาเอาต่อไปเบิ่งคุณพ่อแนวใดอีก
ก็เพิ่นเปิดล้างหน้าล้างหยังแล้วเพิ่นก็ ญาติพี่น้องมาก็เห็นเบิ่งเลขในฝาโลงกันนะ
ครับ
เลขในฝาโลงมันก็มีหนึ่งหาอยู่ในหัน
มีหนึ่งห้า
เออลางคนก็ลางคนก็บ่ได้เบิ่งก็ถามกันนะโอ้กูก็เห็นสิบห้าล่ะเพิ่นว่าในฝาโลงนะ
ครับ ครับ
อืม
อืม
ว่าหนึ่งหาล่ะเพิ่นว่า
มีเลขสามตัวอยู่บ่ในฝาโลง
บ่บ่มีเลขสามตัวมีแต่เลขสองตัว
มีแต่เลขหนึ่งห้า
อืมในความผันเนาะ
ครับครับครับ
ว่าผันตัวนี่วะ
อืม ไผตายก็บ่ฮู้
บ่ฮู้ยังยังเอาผันเนาะ
คือได้ไปงานศพบาดนี้คุณพ่อ
ก็ว่าเพิ่นมาเชิญไปนะมีซองมีหยังก็ว่านะมันมีซอง้
โอ
ขาวซอง
<laughs> มีซองมาเชิญก็ได้ไปเลย
เออไปเลย เออความผันโอ้ยผัน้
โอ ครับครับฝันแปลกๆเนาะบ่รู้จักเขาก็ไป
ผัน ผันแปลกๆเนี่ยว่ะ
เออใครอยู่ซั่น
ก็ไปทีนี้มันมีซองมาเชิญนะ
ครับ อายุคนตายรู้บ่คุณพ่อ
ก็บ่ได้สอถามมาหยอกอายุเพิ่นได้ล่ะ
อืมบ่ได้ถามอายุอาหยังเลย
บ่
บ่รู้เลย
บ่บ่ฮู้เลย
เปิดฝาโลงเห็นเลขอย่างเดียว
เห็นเลขอย่างเดียว
โอ้สุดยอดคักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อใหญ่หยึงเห็นเลขหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งก็
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
อ่า
เป็นตัวสีใดคุณพ่อ
มันก็
เขาเขียนไว้นั่น
มันก็อันนั้นสีแดงแดงเนี่ยออกสีแดงเนี่ยเป็นเป็นคือลิขิตเขาเขียนเนี่ยนะ
อืมดินสอเมจิกเขาน่ะเนาะ
แม่นแม่น
ตัวเลขสีแดงเนาะครับ
อืมเป็นแดงแดง
ตัวเลขสีแดงเด้อครับท่านผู้ชมอยู่ในฝาโลงไผตายก็บ่ฮู้เรื่องมิดซ่องมาหา
บ่ บ่ฮู้ยังว่ายังความผัน
ได้ คุณพ่อได้ซอยงานใส่ซองเขาจักร้อยจักหยัง
ใส่ซองเพิ่นสองร้อย
ใส่ซองสองร้อย
แม่น
นี่ล่ะนี่ล่ะอาจสิมาสองศูนย์ก็ได้ได้คุณพ่ออืมใส่ซองสองร้อยเนาะ
อืม
ครับครับครับบัดนี้จังไดต่อครับคุณพ่อ
ก็นอนไปอีกก็ฝันไปทั่วทิศทั่วแดนไปก็ว่านะ
อืม
จะผันเนาะเนาะหลายพันหลายคือเขาว่าบ่
โอ้ครับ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 ก็บ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อหยังก็ฝันสั้นๆเนาะคุณพ่อเนาะ
ฝันต่างๆนานาหยังวะ
ฝันต่างๆนานาแนวใดอีกเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันไปทั่วทิศทั่วแดนว่าซั่นดอก
บ่ฝันดูเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
งวดนี้ให้มีโชคแหน่เด้อฝันเห็นคนตายนี่
แม่นมีโชคอยู่ม่วน
อืมคันถ้าฝันเห็นศพคนตายนี่ก็ถือว่ามีโชคล่ะ
อืม อืม
แต่ก็ให้ เอฟ ซี แปลเอาเนาะ
แล้วตัว
ให้เอาเงินใส่ซองสองร้อยแล้วก็
แม่น
เปิดฝาโลงเห็นตัวเลขหนึ่งห้าเนาะ
หนึ่งห้า
ครับ อันผีลูกชายมาหาบ่คุณพ่อ
บ่มาเดี๋ยวนี้บ่มาเลย
มิดเลยบ่
มีพัดแต่เลขบ่ถือบ่มาเลย
อืมเพิ่นบอกเลขบ่ถูกบ่มาเลยเนาะ
บ่มาเลย
ครับครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
คุณพ่อหยึงอันผีอ้ายได้มาหาบ่คะ
บ่บ่มาเลยเดี๋ยวนี้ว่าแต่บอกเลขบ่ถือเพิ่นก็บ่มาใกล้
บ่มาใกล้บ่มาหาเลย
แม่น
ผีลูกชายก็บ่มาเลย
บ่มาเลยบอกเลขบ่ถือ
อืมบ่มาเฮ็ดก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กเฮ็ดเสียงดัง
บ่บ่บ่มาเลยบัด
มิดจีดี
จีรีเขาเพิ่นบอกเลขบ่ถือ
อ๋อ
ใส่บาตรใส่พกให้เพิ่นอยู่ตลอดนี่ดอก
อืม
ใส่บาตรซุมื้อซุมื้อละพระเพิ่นก็มาบิณฑบาตใส่ซุมื้อ
ใส่บาตรให้เพิ่นทุกมื้อเนาะ
อืมทำบุญนำเพิ่นซุมื้ออยู่ดอก
เพิ่นก็เลยบ่มาหาบ่มาบอกเลขเลย
ทำบุญหยาดน้ำ บ่มาเลย
อันคุณพ่อหยึงฝันนี่ฝันมื้อใดคะฝันว่าเห็นผีออกป่านี่ฝัน
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่น
อ๋อฝันว่าเห็นเลขในฝาโลงเลขตัวใดคะย้ำให้ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หนึ่งห้าสองห้าในฝาโลง
เห็นหนึ่งหากับสองหา
แม่น
อ๋อ หนึ่งห้าสองห้า แล้วก็เงินคุณพ่อหยึง
สองร้อยใส่ซองให้เพิ่น
ใส่ซองสองร้อย กับหนึ่งห้าสองห้าสองศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อหยึงกับฝันแค่นี้บ่คะคุณพ่อหยึง
ฝันแค่นี้มันฝันบ่ยาว
อืม ไปซอยงานศพนี่ก็บ่ฮู้ว่า เป็นไผ
บ่ฮู้เลยแต่ว่ามีซองมาก็เลยมีซองมาเชิญก็เลยไป ไปตามอันนั้น ซองเพิ่นมาเชิญนั่นล่ะ
อืม ก็ฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะคุณพ่อหยึง
มันบ่ยาว
ค่ะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ คุณพ่อยังมั่นใจแค่ไหนคะมั่นใจเลขตัวนี้
ห้าสิบห้าสิบ
โอ้มั่นใจห้าสิบห้าสิบเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อหยึงหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทอมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ คุณพ่อหยึงขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวทอมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อหยึงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะเอาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหยึง คุณพ่อหยึงกับฝันว่าได้เอาผีออกป่า ผีออกป่าคนก็ไปหลายหลาย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นไผ แต่ว่ามีบัตรเชิญมาคุณพ่อหยึงก็ใส่เงินไปสองร้อยบาท ก็ตีเป็นสองศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์ แล้วก็เปิดฝาโลงเปิดฝาโลง เห็นตัวเลขหนึ่งห้ากับสองห้า อยู่ในฝาโลงสีแดง ปากกาสีแดงเขียน ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้จกโชคมันหมาน เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ